อยากจะทราบว่าควรใช้อะไรทำความสะอาดเพศอวัยวะเพศชาย แล้วก็ทำยังไงถึงจะดีที่สุดครับ
ขอบคุณครับ ฉะนั้นอันดับแรกที่ดีที่สุดจำไว้ครับน้ำสะอาดดีที่สุดไม่มีอะไรดีกว่าน้ำสะอาดนะครับถ้าเกิดว่าหนังหุ้มปลายได้รับการขลิบไปแล้วก็แล้วไป ถ้าไม่ได้รับการขลิบหนังหุ้มปลายเราต้องเปิดหนังหุ้มปลายออกมาและเอาน้ำล้างคราบไคลที่มันอยู่ใต้หนังหุ้มปลายให้หมดนะครับหลังจากนั้นแล้วคุณจะใช้สบู่บ้างสบู่หอมหรือว่าถ้าเกิดพี่สาวมีที่ที่ล้างเฉพาะจุดซ่อนเร้นก็ลองล้างได้นะครับไม่ห้ามผู้ชายก็ใช้ได้ถ้าวันหนึ่งอาบน้ำได้สองครั้งก็ยิ่งดีถ้าไม่อย่างนั้นนะครับอีตอนปัสสาวะเนี่ยปัสสาวะเสร็จแล้วให้ปัสสาวะออกให้หมดก่อนนะครับก่อนจะปิดเข้าที่มันจะได้ไม่แฉะอยู่ในกางเกงในนะครับเป็นอันว่าจบพิธีกรรม
รักคืออะไร